สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดจากพายุหิมะกับฝนน้ำกรดกันนะคะ ก็โอเคค่ะ เราจะไปกันรอดไหมถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้า และแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็เข้ามาอยู่กันที่ biome หิมะกันนะคะหวัดดี เจ้าเด็กเอสกิโม <laughs> ดูดิ golem เขาให้ดอกไม้ด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจุงดูดิคุณโกเลมเขาใจดีใจดี
อย่าไปเผลอตีมันนะ
อ่ะถ้าตีไปเนี่ยไส้แตกเลยนะไปดีกว่า
เฮ้ยดูดิ บางหลังนะคะ ก็จะออกแบบคล้ายๆเอสกิโมเนาะ
เฮ้ยอ้อมเดี๋ยวอุ้ยเกือบตกกันไหมล่ะ
เฮ้ย ข้างล่างมีหน้าผาพี่เคน
โอ้โหอันตรายมากเลยเนี่ยทำไมหมู่บ้านถึงมีรอยแยกด้วยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราเจอเตียง เราจะขอโดดเตียงไปด้วยเนาะ
โอเคโอเคไหนดูดิว้าวเตียงสีฟ้าเสียด้วย
เผื่อว่าจำเป็นต้องนอนนะพี่เคน safe zone safe zone แล้วก็วันนี้นะคะ เรานะคะก็ต้องเผชิญกับพายุหิมะนะคะ นอกจากพายุหิมะแล้วเนี่ย เราก็ต้องเผชิญกับฝนกรดด้วยนะคะ
โอ้ก็แค่พายุหิมะเองอะอ้อมมันจะสักแค่ไหนกันเชียวเนี่ยพี่เคนน่ะร้อนร้อนเปิดแอร์สิบหกองศายังร้อนเลยเนี่ย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แนะนำนะพี่เคน อยู่ในช่อง freeze ไปเลย เอาแบบว่าแช่เย็นไปเลยปะ
โอ้โหออกมาเป็นไอติมเลยนะ
เฮ้ย ไม่ใช่แปลกแข็งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา craft ของกันก่อนดีกว่าเนาะ
ทำให้พี่เคนด้วยนะ
เราแปลสภาพมาแล้วเรียบร้อย ได้กล่อง craft มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่เคนไปหาไม้มาให้
โอเค เราต้องการ pickaxe ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องการหินนะคะ เพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ของเราเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมรสุมหิมะมาเนี่ย เราจะเดือดร้อนนะนะคะ
โอ้โหแถวนี้ต้นไม้มันน้อยจุงไกลไก่
แล้วเราจะรอดกันไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยแค่นี้เบ๋ๆมากเลย
ขนาดนั้นเลยรู้สึกว่าพายุหิมะนะคะ
ใช่แล้ว
มันจะแบบมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
เอ้ยก็แค่ Minecraft มันก็มองเห็นชิวๆไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เดี๋ยวจะดูได้ว่าชิวเปล่า
<laughs>
เดินตามกันนะ เดี๋ยวหลงทาง <laughs> เดี๋ยวหลงกันพี่เคน แล้วจะหากันไม่เจอหากันยากเลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้ pickaxe หินมาแล้ว อันนี้ก็ขุดลอดเลยนะ <laughs> เอาล่ะ ต้องการหินอีกหน่อยนึง เอาเก็บไว้เป็น spare เนาะ เพราะว่า
เป็นไงบ้างอ้อม
เราจะสร้างบ้านกันด้วยเนาะ
ได้เยอะพอยังอ่ะนี่พี่เคนได้ไม้มาเต็มเลย
เฮ้ย เยอะแล้ว ได้ stick มาอย่างเยอะเลยอะ เดี๋ยวต้องทำท็อตกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ทำ pickaxe หินกันเนาะ เดี๋ยวเขาทำเผื่อพี่เคนให้เลย
โอเคขอบคุณนะเดี๋ยวมาเอาไม้ไปนะ
ฝากพี่เคนตัดไม้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปสร้างบ้านต่อ
ตายเลยอุ้ยแค่นี้ก็น่าจะเยอะพอแล้วเนี่ย
เราต้องสร้างบ้านกันฝนน้ำกรดนะคะ
โอ้ยแค่นี้ก็ตอกมาแทบจะหมดหมู่บ้านแล้วเนี่ย
เอาแค่นี้ก็พอแล้วพี่เคน
<laughs> มามามาที่บ้านให้อภัยแล้วนี่ไปแช่น้ำเย็นทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
เอาไม้สักสองสามกองก็พอ
โอ้ยมีเยอะกว่านั้นอีก
เฮ้ยเย็นอ่ะพี่เคนหนาวอ่ะบุย <laughs> อ่ะพี่เคนแลกกันแลกของกัน
โอเค ขอบคุณนะ
ให้พี่เคนสำรวจกันต่อดีกว่า
ไปไปไหนดีอ่ะ
เราต้องการเหล็กไง เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเหล็กกันก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องแบบว่าโดเสบียงก่อนนะ <laughs> เอ้ยผักกว่ามันจะโตมันก็นานนะ เราต้องหา sweet berry
เอ้ยอ้อมหมู่บ้านนี้ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยอ่ะอดตายแล้ว
โอ้มันอัตคัดมากเลย
นี่นี่อ้อมทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่เคนเจอแล้วต้นโบลี่
เฮ้ยชีวิตมันรันทดอะพี่เคน
นี่เลยมีเต็มเลย
ฮ่าเสบียงเอาไปปลูกต่อเลยพี่เคนเออระวังระวัง
อ่า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา
ระวัง damage มันมีหนาม
ระวังระวังคุ้มไหมเนี่ยเหมือนจะขาดทุนนะ
<laughs> ต้นเบอร์รี่มันมีหนามต้องระวังโอเคโอเคเดี๋ยวกินให้อิ่มกันนะจะได้ปลอดภัยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวอ้อมเก็บไว้ปลูกด้วยดิ
เพราะว่าเวอร์ชันนี้นะคะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ค่ะมันจะหิวบ่อยนะ
อ้าอ้อมพระอาทิตย์จะตกแล้วว่ะไปนอนกันดีกว่า
แล้ว monster มันก็เยอะด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวจุงเดี๋ยว monster มา
เวลาพายุหิมะเข้าเนี่ย monster มันก็เกิดด้วยนะ
ว้าจะถึงหมู่บ้านอยู่แล้วเย้ ทันพอดีเลย
เฮ้ยใกล้ค่ำแล้วตะวันจะตกดินแล้วพี่เคนเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้รีบไปไหนเนี่ย
เร็วเข้าเร่งฝีเท้าหน่อยเร็ว
หมู่บ้านอยู่ข้างหน้านี่เองอ้าเอ้ยอะไรกันเนี่ย
อ้าว <laughs> เย้ย พี่เคนหิมะตกแล้วอ่ะ
<laughs> มองทางไม่เห็นเลยอ้อมไม่
โอ้โห นี่มรสุมพายุหิมะเข้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอุ้ยงานงอกแล้ว
เอ้ยรู้สึกว่าจะติด slow ด้วยนะเดินช้าด้วยอ่ะ
โอ้ย แย่แล้วตีปากตัวเองแป๊บเมื่อกี้ไม่น่าไปดูถูกมันเลย
<laughs> เราติดเดินช้าด้วยแล้วก็ monster เกิดแล้ว
เออแย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไงอ่ะนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเราจะไปอยู่ไหนกันนะอ้อมอุ้ยงานงอกแล้ว
เอ้ยจัดการซอมบี้กับพี่เคน <laughs> ดาบหินมันก็ทื่อด้วยแหละ
เฮ้ยพายุหิมะเนี่ยนอนยังไงมันก็ไม่หายนะเนี่ยแล้วเราจะใช้ชีวิตกันยังไงอ่ะ
เอาจริงดินอนไม่หายหรอ
ใช่ดิ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะพี่เคนต้องรีบหาเหล็กเลยอะ
โอ้ยไปหาจากไหนเนี่ยดูดิซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่หิมะเนี่ยอ้อม
ไม่เป็นไรนะเรายังพอแบบว่าคำคลำทางไปได้นะเอ้ยเกือบตก
อุ้ยเกือบไป
เฮ้ย เฮ้ยดีเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะถอยหลังมาทันนะเนี่ย
โอ้เกือบไปแล้วอ่ะ ถ้าเอาไม่หนำนี่พี่เคนตกไปแล้วอ้าวเฮ้ย
ว้า เอ้ยมันหมิ่นเมมากเลยอะ
ไหนว่าเกือบ โอเคโอเคไม่ตายใช่ป่ะลงไปเดี๋ยวนี้
เกือบตาย
โอ้ยดีนะเกือบไปอ่ะ
โหเลือดลดพวบๆเลยอะ
อ้าวคุณชาวบ้าน
เราต้องหาโคกันเนาะเฮ้ยชาวบ้านมันมาติดมรสุมเหมือนเราเลยอะ
<laughs> มาทำอะไรข้างล่างครับเนี่ย โอ้ยสงันเลยอ่ะ
<laughs> มันก็ติดพายุหิมะเหมือนเราอะ
โอ้แถวนี้มืดจุงเบย
ไม่เป็นไรสว่างแล้วไฟฟ้าถึงแล้ว
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกันไม่ใช่ไฟฟ้า
เรามีทอชแล้ว
โอ้ยโคเต็มเลยมามามาตอกแป๊บตอกแป๊บ
ขุดไปเยอะเลยพี่เคน
เออคุณชาวบ้านครับรบกวนไปยืนตรงนู้นได้ไหมครับเดี๋ยวผมขุดโดนคุณเนี่ยคุณโกเลมเขาจะวิ่งมาหาผมนะเนี่ย
เอ้ยเราต้องการเชื้อเพลิงขุดให้หมดเลยพี่เคนเร็วไปเร็ว
โอ้ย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 แย่แล้วแย่แล้ว
ยังยังยังไม่หมดเฮ้ยแถวนี้มันมีเหล็กบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยแล้วมันก็มืดตื้อๆเลยอ้อมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อดิหิมะตกอ่ะโอ้ย
เฮ้ยพี่เคนแนะนำว่าเราปลูกเบอร์รี่อยู่ข้างล่างนี่แม่
นี่พายุหิมะมันเป็นแบบนี้เหรอ
โอ้มันน่ากลัวกว่าที่คิดอีกล้านเท่าเลยเนี่ย
โอ้ย ติดเดินช้าด้วยอ่ะดูดิทำอะไรก็ช้าเนี่ยโอเคเราจะปลูกสวีทเบอร์รี่ไว้ตรงนี้เนาะเราจะทำเสบียงอาหารนะคะไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ
โอ้โหมันแคบไปไหมเนี่ย <laughs> ถ้าทางจะโดนเบอร์รี่บาดตายเนี่ย
อ่าน่าปลูกตรงนี้แหละเหมาะเหม็งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขยายกำแพงหน่อยดีป่ะ
เฮ้ยพี่เคนเขาเจอล่าเหล็กเออดีดีดีไม่ต้องไปลึกมากนะ
<laughs> หาดีจุง โอ้โชคดีจังมีเยอะเปล่าน่ะ
อย่างน้อยก็แบบว่าได้ pickaxe เหล็กไปก่อนเนาะเฮ้ยก็มีหลายอันเหมือนกันนะ
ดีเลย เราลงไปข้างล่างนะจะได้มีเหล็กใช้ฮ่าฮ่
เฮ้ย อย่างน้อยก็มีดาบเหล็กกับ pickaxe เหล็กใช่ไหม
โอ้ยในเรื่องที่เลวร้ายขนาดนี้ก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่นะ
เอ้ย เดี๋ยวต้องเจอฝนกรดอีกนะ
อ่ะยังจะมีอีกเหรอ
มีดิ ตอนนี้หิมะตกก่อน
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ที่ต้องกวางมาขุดทำไมตรงนี้อ้าโอ้ยเดี๋ยวพี่เคนก็ตายพอดี
เอาก็โคมันอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทางไหนนี่เนี่ยมันมันแคบจุง
มาแล้วพี่เคน เดี๋ยวครับของต่อกันก่อน วางไว้ตรงไหนดีอะ
ไหนก็ได้วางแล้ว
วางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำเตาเผาก่อนนะคะ
เดี๋ยวอ้อมอย่าเพิ่งวางเตาเผามันแคบจะตายอยู่แล้วไว้ตรงนี้แล้วกันนี่อ่ะ
ฮะ เอาเสียบไปตรงนี้เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเผาเหล็กกันก่อนนะคะ จะได้มีเหล็กใช้กันเนาะ
อ่า โอเคโอเครอแป๊บ
เฮ้ย มีโพรง
ฮะโพรงตรงนี้ด้วยเหรอไปไหนอ่ะ
อืมเฮ้ยเราจะไปหาเหล็กกันต่อไง เหล็กแค่นี้ไม่พอหรอกพี่เคน
อุ้ยมีถ้ำอยู่ข้างล่างด้วยเหรอ
อืม
โอ้ยที่นี่มันดินแดนลับแลเลยไงกันเนี่ย
มันน่าจะเป็นทางแยกอะ
โอ้ไม่
อ๋อ monster เพียบเลยอะ
ระวังนะอ้อมไม่เคยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
พี่เคนมันบรรยากาศมันเหมือนแบบว่าพวก Silent Hill ปะ
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวซอมบี้มา
เฮ้ย ดูดิ แมงมุมมา มาแอบอยู่ตรงเนี้ยโอเคเรียบร้อย อ่ะ เคลียร์ละเฮ้ยพี่เคน
เหล็กได้แล้วเหล็กได้แล้ว
เดี๋ยวต้องรีบไปปักท็อตนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แท่งเหล็กมาบ้างแล้วค่ะ เราเอามา craft เป็น pickaxe ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า โอเค แล้วก็เหลือดาบเหล็กใช่ไหม
เดี๋ยวรอพี่เคนแป๊บเอาดิดี
ใส่ฟืนเข้าไปอีกเลยพี่เคน
โอเคโอเคดีนะตอกไม้มาเยอะอ่ะอุ้ยไม่งั้นไม่รอดเลยเนี่ย
ต้นเบอร์รี่มันยังไม่โตเต็มวัยเลยอ่ะ
โอ้ถ้าทางจะอีกนานนะ <laughs> พี่เคนยังไม่เหลืออยู่หน่อยนึง
อืม ถ้าแบบว่ามันโตเต็มวัยมันจะเก็บได้หลายอันไง
อืมเดี๋ยวก็ได้กินน่ะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องกินเบอร์รี่ประทังชีวิตไปก่อนเนาะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำดาบเหล็กก่อนนะคะ ได้ดาบเหล็กมาละ เฮ้ยพี่เคน เราจะรอดแล้ว
เอ้ยพี่เคนว่าเราน่าจะไม่รอดนะ
โอ้โห ดูบรรยากาศดิ อย่าง Silent Hill
<laughs> โอ้อ้อมดูดิมันมีหมอกข้างหน้าด้วยอ่ะอุ้ยอย่างหนาว
ใช่ มันมีหมอกพายุหิมะเหมือน Silent Hill เลยอ่ะ
อุ้ยอย่างน่ากลัวจะมีผีออกมาไหม
อ๋อ มีเวกวังเวง มีดิ monster ไง
อ้า
ดูดิ ติด slowness อีกแล้วอ่ะ
โอ้อยู่ตรงไหนก็ติดแล้วเนี่ย
ใช่ จนกว่าหิมะจะหยุดตกอ่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ฟาร์มซอมบี้อัตโนมัติหรือไงเนี่ย
เฮ้ย พอดีเลย เห็นขาโจมตีช่วงขาเลย
โอ้โชคดีจุง
ให้ยะให้ยะ
<laughs> อยู่ดีก็มีรูตรงนี้นะ
พอดีเลยได้เวลนิดๆหน่อยๆก็เอานะ
โอเคโอเคอุ้ยข้างหน้าน่าจะมีเหล็กไหมเนี่ย
เราต้องไปกันต่อนะ นั่นไงเราเจอเหล็กแล้ว
ฮะนั่นไง โอเคเลยอ้าเอ้ยมาจากไหนเนี่ย
ระวังข้างหลัง
นี่นะนี่นะนี่นะนี่ตีด้วย pickaxe เลยนี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยอยากมีเหล็กใช้ไม่ไหวจุงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะตายไหมเนี่ย ตีสลัวขนาดนั้นเลยอะใช้ pickaxe มันก็ไม่ตายดี
<laughs> นั่นดิทำไมไม่ยอมตายทีเนี่ย
เอาดาบเหล็กดิพี่เคน ว้า
ฮะอะไรอ่ะอ่ะหลังหลังอ่ะ creeper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอ้าอุ้ย
พี่เคนระวังข้างหลัง creeper ทะลุมาแล้ว โอ้ควันขโมงเลยอะ
อ้าไม่เกือบตายแน่
มันชาร์จแต่ไกลเลยอะ
โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเสียเปรียบที่มันแคบอะเราขึ้นไปเอาเสบียงอาหารดีกว่านะคะ
อ้าวคุณโกเลม
อาจีคุณโกเลมจะแตกหมดตัวแล้วอะ
โอ้โหล้าวเชียวน่าสงสาร
พอดีไม่มีแท่งเหล็กจะซ่อมให้เขาเลยเนาะ
ไปไปเดี๋ยวไปหามาซ่อมให้เขาเนาะ
เฮ้ยจะพอหรือเปล่าเนี่ยถ้ำเนี้ยต้องลองหาดูก่อนนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ่า
เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว
รอบนี้อาหารพร้อม creeper ก็ creeper เหอะนะจริงมาเด้
เราต้องการชุดเกราะเหล็กก่อนเนาะเบื้องต้นนะเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยอะลงไปลงไป
โอ้ไม่น่าไปท้ามันเลยท้าปั๊บมาปุ๊บเลย
เฮ้ย มันเยอะอยู่แล้วล่ะ monster ในถ้ำเนี่ย
โอ้โหอ้อมแล้วเราจะไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยดูดิตรงนู้นมีหิมะด้วยอ่ะ
โอ้ พายุหิมะตกโอ้ดูดิข้างบนน่ะ
โอ้ยหนาวจุง
โอ้มืดสลัวมากเลยอ่ะ
โอ้เหมือน Silent Hill จริงๆด้วยอ่ะ
บรรยากาศมันสลัวมากเลยดูดิ
แล้วเราจะไปทางไหนดีแล้วเนี่ย
นั่นไงนั่นไงพี่เคนโคโคเอาโคก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เคนไปหาเหล็กนะอ้อม
อะไรจะเจอเหล็กไหมเนี่ย
นั่นนี่
นี่เราต้องเดินให้ลึกกว่านี้ดิ
เอาไปเยอะๆนะทำชุดเกราะด้วย
โอ้โห มันมืดอะพี่เคนสลัวมากเลยอะเฮ้ย creeper เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังโอเคมันระเบิดไปแล้วพี่เคน
มี creeper เยอะเนาะอ้าข้างหน้า
อ่ะ
creeper โอ้โหไม่น่าทักเลย
โอ้โห สองตัวนะพี่เคน
โอ้ยงานงอกแล้วฝากเลยนะอ้อม
โหมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วต้องหลบกันก่อน
ระวังนะสองตัวจะถึงตายนะ
มันชาร์จอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบระเบิดนะ
ไหวไหมนะ
เอ้ยฟันไหลที่อยู่เฮ้ยขยะเออเออเออ
เอาเลยเอาเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาแล้วมาแล้วฮ่ารอดแล้วอ้าโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้
เอ้าอ้อมไปไหนแล้วตายเหรอ
ตกลงมาแล้วอ่ะแค่นั้นตกลงมาแล้ว
เอ้าโอ้ยดีนะไม่ตายนะ
เกือบเกือบเกือบตายเหมือนกันดูดิ
โอ้ใจหายแป้วเลย
โอ้ยมีเสบียงอีกไหมเนี่ยพี่เคนขอเบอร์รี่หน่อยดิ
นึกว่าเครดิตจะขึ้นละ
ขอเบอร์รี่หน่อยดิ
อ่าเอาอีกเหรอโอ้ยพี่เคนก็มีน้อยแล้วเนี่ย
อืม มันไม่อิ่มอ่ะโอเคเดี๋ยวก็เอาแท่งเหล็กกันนะ
โอ้ยแต่ที่แน่นะข้างล่างเนี่ยเหล็กอย่างเยอะเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้วทำไมถ้ำนี้ creeper เยอะจุง
โอ้ยมาทำไมกันบ่อยๆเนี่ย เนาะ
ขอเปลี่ยนเป็นซอมบี้ได้ปะ
ถ้าซอมบี้มายังพอว่านะ creeper ทีมันบึ้มเลย
โอ้เจอแท่งเหล็กอีกแล้วโอเคพี่เคนเราต้องเร่งมือเลยนะ
ทีเนี้ยเจอทีอย่างเยอะ
เพราะว่าเราเริ่มหิวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิ
ขึ้นไปเราจะรอดไหมเนี่ย
เลือดเขาก็ไม่เต็ม รอดดิอย่างน้อยก็เจอฝนกรดต่อนะ
อ่ามันจะตายเอาไว้ดิ
เฮ้ยตอนนี้เจอเหล็กเพิ่มแล้วข้างล่างมี creeper ระวังกันด้วย
<laughs> ไปไฟเลยอ้อมไฟเลย
ไฟอะไรไม่พร้อมบวก
<laughs> ไปกลับกันดีกว่าอ้อมเดี๋ยวก็ตายพอดีอะ
โอ้โห ดูดิมันมันเยอะอย่างเงี้ยเจ้า creeper อ่ะมันทำไงอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีอ่าเรียบร้อย
เก็บไปให้หมดแล้วพี่เคเราไปเผากัน
เจอที่ไหนก็เหมาให้หมดเลย
ลากขาเธอแล้วกัน
<laughs> พอยังเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมันเยอะเกินไปละเฮ้ยฮ่าขอหน่อยนะเจอแท่งเหล็กแล้ว
เอาเลยเหมาเลยเหมาเลย
นิดนึงเอานะทางผ่านทางผ่านพี่เคนโอเคเรียบร้อยเคลียร์ทางนี้เคลียร์ละ
น่าจะพอเนาะ
พอแล้วใช่ปะ
ไปไปกลับกันดีกว่า
เอาเดี๋ยวก่อนคุณเอสกิโมลงมาทำอะไร
อ้าวลงมาหลบข้างล่างเหรอ
มันอันตรายนะขึ้นไปได้แล้ว
สงสัยข้างบนจะหนาวเนี่ย
ฮะไม่น่ารอดแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย
<laughs> เราอะไม่น่ารอด
เฮ้ยเราจะรอดแล้ว
เอ้าคุณคนยังอยู่อีกเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวเราเผาเหล็กต่อกันนะ
โอเคมาเผาแป๊บ
ฮ่าต้นเบอร์รี่โตแล้วเริ่มโตแล้วล่ะโอเคเก็บเกี่ยวกันนะเฮ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลยอ่ะดีนะเนี่ยว่าเจอต้นเบอร์รี่ป่าพี่เคน
อาจีอ้อมเราบวกเหล็กผิดนะพี่เคนน่าจะไม่พอเนี่ย
ไม่เป็นไรนะพี่เคนเท่าไหร่ก็เท่านั้นก่อน
อ้างานเข้าแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวคลิปยาวเป็นหนังอินเดีย โอเค ตอนนี้เราก็ได้แท่งเหล็กมาแล้วค่ะฮ่ารอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอคับของกันนะคะ เอาแหละ เราต้องการชุดเกราะค่ะ โอเค ได้หมวกกันน็อกเหล็กมาละ แล้วก็ต่อไปค่ะ นี่เลยเดี๋ยวทำเสื้อเกราะกันนะคะ เสื้อเกราะเหล็ก เอาละ แล้วก็ต่อไปก็กางเกงเหล็กค่ะ โอเคพี่เคน เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเขายกให้พี่เคนหมดเลยนะ
อ่าโอเคอุ้ยนี่มันหนังชีวิตจริงๆเลยนะเนี่ยอะไรจะดราม่าขนาดนี้
ขอบอกว่าชีวิตรันทดนะ
<laughs> เหล็กพี่เคนน่ะหมดยังอ่ะ
นี่ไง ยกให้หมดเลย
โอ้โหพอไหมเนี่ยดูก่อนโอ้
เฮ้ย ได้เกือบครบชุดแล้วนะ
เฮ้ยน่าจะขาดชิ้นนึงนะเออคุณโกเลนครับเออผมน่าจะไม่มีซ่อมให้คุณแล้วล่ะคุณน่าจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> ไว้เดี๋ยวรวยเดี๋ยวมาช่วยนะ
<laughs> พี่เคน เดี๋ยวเราย้ายพื้นที่เลยเนาะ เราย้ายของกันดีกว่านะ
โอเคโอเคเราไปสร้างบ้านอยู่ข้างบนกันดีกว่าเนาะไหนๆพายุหิมะมันก็หยุดแล้วอ่ะ
เราย้ายบ้านกันดีกว่าพี่เคน
โอเคโอเคนี่เรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าขาดรองเท้านะ
เอ้า ไม่มีรองเท้า
<laughs> เดินเท้าเปล่าก่อน
ให้ยืมรองเท้าแตะปะ
<laughs> ไม่เป็นไรไป
โอเคเก็บเตียงมาด้วยนะ
โอ้โหอ้อมแล้วลงมาอย่างนี้เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
อาน่า เดี๋ยวเขาตอกทางขึ้นไปให้
อ่ะต้องสูงนะเนี่ย
อาน่า ใจร่มๆนะเอาทางนี้นี่แหละเราจะทะลุทางนี้ดีปะเฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วก่อนจะมืดอีกนะ
ทางนี้แหละ ทางโล่งโปร่งสะดวกพี่เคน
ไม่เห็นจะโล่งเลยอ่าเจอแล้วอุ้ยแสงแดดโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราปรึกษากันหน่อยดีปะ
ฮะว่าไงเหรอ
เราจะย้ายสำมะโนครัวไปที่ไหนกันดีอะ
เอ่อเอาที่ที่ไม่มีหิมะอ้อมพี่เคนนะเข็ดหิมะแล้วเนี่ย
โหดี หิมะสูงขึ้นหน่อยเลยอะ
โอ้ไม่
<laughs> เพราะว่าพายุหิมะเนี่ยมันตกนานนะ
เดี๋ยวเราไม่โดนฝังไปด้วยเนี่ย
โอ้โดนมรสุมหิมะเนี่ย เฮ้ย เจ้าหมีขาวเป็นไงมั่งอะเฮ้ย
เป็นไงมั่งหนาวเมื่อคืนน่ะ
ไม่มีลูกมาด้วยแสดงว่าไม่ดุนะ
โอเคโอเคไปหาที่อุ่นๆอยู่ดีกว่าอ้อมอุ้ยไม่เอาแล้วหนาวๆเนี่ย
ถ้างั้นเราไปทางนู้นดีปะ
ไปไป
ตรงนู้นน่าจะมีป่าใกล้ๆอยู่นะ มาทางนี้กันดีกว่า
อุ้ยนั่นไงสาย
<laughs> คือน้ำแข็งเพียบเลยอะเราเรามาสุ่มทางนี้ก่อนเนาะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนพี่เคน เราต้องการทราย เพราะว่าเราต้องการสร้างบ้านต่อนะ
โอเคโอเคนี่เลยบ้านจะขัดกระจกได้ยังไง
ใช่ ต้องเก็บทรายมาเยอะๆเลยนะพี่เคน
โอเคโอเคเหมาให้หมดเลย
มา เดี๋ยวเขาช่วยเก็บเอาเปล่า
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย มีชาเวลแล้วเหรอ
มีแล้วนี่ทำมาเมื่อกี้
เฮ้ย เขาก็ทำเกอร์เลย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมันก็พัง
โอเค เอากระจกเยอะนิดนึงนะ เผื่อแบบว่าเอาไปเผานะ
เฮ้ยแล้วคนปลาหมึกเขาไม่แข็งได้ไงเนี่ยไม่หนาวเลยไงนะ
เฮ้ย มันถึกมันทน
<laughs> เฮ้ยหมอให้หมดหมอให้หมด
พอยังพี่เคน
โอเคพอแล้วน่าจะสร้างบ้านได้ข้างหลังแล้วเนี่ยเอาไปซะเยอะเชียวไปยังปิกบ้านไม่ได้นะเราไปหาบ้านกันดีกว่า
มาทางนี้ดีปะ
ไปไปทางไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โหวิบากเหมือนกัน
เอ้า ไม่งั้นจะเรียกว่า Survival เอาชีวิตรอดเหรอ
<laughs> อ่ามันจะตายตั้งแต่พายุหิมะเมื่อกี้แล้ว
มันจะสบายเกินไปละ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว
ไหนขอที่อุ่นๆหน่อยดิไม่เอาหนาวๆแล้วขอร้อนๆ
อาน่า เดี๋ยวพาไปนะอะเดะ มันอยู่ไหนเนี่ยว้านั่นไง เราจะออกแถบพวกสโนว์แล้วพี่เคน
โอ้ว้าวป่าอุ้ยไม่เคยดีใจที่เจอต้นไม้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
เฮ้ย อย่าลืมนะ เราต้องเติมฝนกรดกันต่ออ่ะ
อุ้ยแค่เห็นก็อุ่นแล้วอ่ะ
เฮ้ย ฝนกรดใช่ปะ
เฮ้ยวันนี้นะมันดราม่าซะขนาดนี้แล้วฝนคงไม่ตกหรอกมั้ง
เออ ใครบอกล่ะ เดี๋ยวมันก็ตกแล้ว
อ่า
มันมาเป็นระยะระยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนั้นพี่เคนรีบไปเก็บผ้ากันนะ
เฮ้ย เราเจอต้นเบอร์รี่แล้ว
อุ้ยน้องหมาจิ้งจอกน่ารักเชียวเป็นไงมั่ง
จิ้งจอกน้อย เอ้ยมันตื่นนะ
ดูดิ
มันกลัวเรา
น้องหมาจิ้งจอกเขายังบอกเลยว่าวันนี้อากาศออกจะดีนะ
มันบอกไอ้เจ้ามนุษย์มาบุกรุกฉันอีกแล้ว ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บเบอร์รี่ไปขยายพันธุ์ต่อใช่ปะ
<laughs> สวนเบอร์รี่ของข้า เอาให้หมดเลยเนาะโอ้ยเก็บไปก็เลือดลดไปเนี่ย
อ่า ฐานนี้แบบว่าเก็บให้หมดเลยนะ
คุ้มไหมเนี่ยตกลงเนี่ย
อือฮืออือฮือโอ้โหว่าน้ำทิ่มน้ำทิ่ม
<laughs> จะตายเอานะพี่เคนว่า
<laughs> เฮ้ยเลือดลดอีกแล้ว เฮ้ย
<laughs> อ้าฝนตก
มาแล้วพี่เคนฝนกรดมาแล้ว
โอ้ยไม่ฝนตกด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เห็นปะฝนเป็นสีเขียวอ่ะ
อุ้ย เขียวอื้อเลยอะ
เอ้ยเราเคยเล่นฝนกรดมาแล้วนะ
อุ้ยแต่อันเนี้ยเลือดมันลดรัวๆเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ติดพิษนะแต่ว่าสร้าง damage นะให้เลือดลด
โอ้โหเราจะไปหลบที่ไหนเนี่ยใต้ต้นไม้ได้ป่ะ
โอ้โห แบบว่าหิวเร็วขึ้นเลย
<laughs> ด้วยความที่มันเป็น หนึ่งจุดสิบหก นะเลือดลดรัวๆมันก็หิวรัวๆเลยเนี่ยเบอร์รี่เอาไม่อยู่เลย
งานงอกทัวร์ลงอีกแล้ว
โอ้ยสร้างบ้านที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว หาทำเลก่อนเอาทำเลไหนดี
ตรงนี้ดีไหม
ตรงนี้นี่เป็นสิริมงคลสุดละ
โอ้โห <laughs> ตรงระหว่างหน้าผาเลยเนี่ย
น่าเฮ้ยหลบใต้ต้นไม้ไม่โดนฝนกรด
นี่นี่ ใช่แล้วอยู่ตรงเนี้ยอุ้ยฝนไม่โดนตัวเรานะ
โอ้ดีรอบๆนี้ไม่เลย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราทำเตาเผาเพิ่มดีกว่าเนาะ
อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอ้อม
เฮ้ยจำไม่ได้แล้วโอเคค่ะเราจะเผากระจกทิ้งไว้ก่อนนะเราต้องการเผาทรายนะคะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นกระจกทีหลังเนาะ
โอเค อันนี้เอาไม้ไปนี่พี่คิมมีไม้เหลืออยู่เยอะเลยนะ
โอ้ยแฮปอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครแฮปแล้วก็คุณมาเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ขออยู่
โอ้ยดูดิพื้นไหม้เป็นควันสีดำไปหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วตัวเราจะไปเหลืออะไรอ่ะ
โอ้ยแย่แล้วพี่เคนจะพรุนแล้วไขมันจะละลายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เคนฝากขุดดินด้วยนะแล้วก็
เดี๋ยวเผากระจกแป๊บ
เฝ้าทรายไว้ให้ด้วย
ได้เลยได้เลยอุ้ยเตาเต็มเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวหลบก่อนต้นไม้มีประโยชน์กับวันนี้นี่แหละ
<laughs> นะไม่เคยรักต้นไม้เท่าวันนี้เลยเนี่ย
ไม่เคยกลัวฝนก็มากลัวฝนกรดนี่แหละเอาล่ะเรารีบสร้างบ้านหลังเล็กๆของเราดีกว่าเนาะหลังน้อยๆของเรานะคะอ่ะทำขอบเป็นขอบหินกันดีกว่าเนาะ
โอ้โหนี่เอาตรงกลางหน้าผาเลย
อ๋อพี่เคนมันมืดครึ้มอีกแล้วอ่ะ
<laughs> แล้วคนอื่นเขาจะผ่านหน้าผานี้ไปทำไงเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องผ่านดิเอาผ่านนะต้องเก็บค่าเบี้ยเลี้ยง
โอ้โหยังโหดอ่ะ
<laughs> เก็บเสบียงด้วยนะ
โอเคโอเค
เอาล่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นกำแพงบ้านเนาะทำจากไม้นะคะมันจะได้แบบว่า
เอาให้ปลอดภัยนะอ้าว
กันฝนกรดได้นะ
มันจะกันได้จริงเหรอเนี่ยมันก็แค่ไม้เนี่ย
เอ้ยไม้กับหินมันกันฝนกรดได้
เฮ้ยเอาหลังคาเป็นกระจกไอ้ดีพี่แค่อยากดูฝนน่ะ
เฮ้ยจริงหรอมันกันได้หรอเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยไม่รู้เหมือนกันนะจะได้สวยๆอ่ะ
ลองดูก่อนนะ
ก็แมปนู้นที่เราเคยเล่นน่ะมันก็กันได้นี่นะ
เฮ้ยมันกันได้จริงเหรอพี่เคนจำผิดเปล่า
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันลองก่อนลองก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นขอบหินข้างบนดีกว่าเนาะ
เราเน้นสวยมากกว่าคุณภาพนะ
เฮ้ยตอนนี้ทรัพยากรไม่พอ
จะตายเนี่ยเบอร์รี่ก็จะหมดตัวอ้อม
เดี๋ยวก่อนเสบียงของกินก็จะไม่พอเนาะ
แล้วตรงไหนมันหน้าบ้านเนี่ยพี่ก็จะปลูกเบอร์รี่อ่ะ
อ่านี่ไงนี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อตรงนี้เหรอ
ไปแล้วตรงนี้ประตูทางเข้า
โอเคอุ้ยแย่แล้วแมงมุมมา
อุ้ย พี่เคน <laughs> กระจกมันป้องกันไม่ได้อ่ะ
เอาเหรอ
อืม
จริงนี่
มันป้องกันฝนกรดไม่ได้อะกระจกมันทะลุอ่ะ
โอ้ยอ้าแมงมุมมานี่นะนี่นะนี่นะ
อ๋อน้ำฝนกรดมันรั่วลงมาเราจะต้องเปลี่ยนเป็นพวกไม้หรือว่าหินแทนน่ะ
โอ้ยโอ้ย ทางนั้นน่ะโอ้อดดูฝนเลย
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำหน้าต่างให้เอาล่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะปูพื้นไม้ดีกว่านะคะ
ไม่มีไม้สีอื่นอ่ะอ้อมเอาสลับฟันปลาดิเก๋ๆ
เฮ้ยมีแต่ไม้สปูดนี่แหละเอาไปก่อนเอาไปก่อน
<laughs> ผมเล่นมันฮอตเลยอ่ะ
อยากรอดไหม
<laughs> น่าจะไม่รอดนะวันนี้
อยากอะไรไหมอะไรไปอยู่นอกบ้านนะ
เกาะจะพรุนแล้วอ้อมนี่กระจกเซนเจิ้นมันเนี่ยกันอะไรก็ไม่ได้เนี่ย
<laughs> มันกันน้ำไม่ได้อยู่นะพี่เคน
โอ้ไม่
ถ้างั้นเราเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยบล็อกหินหรือว่าบล็อกไม้ดีอะ
ไอหินก็แล้วกันนะไม้พี่เคนท่าทางจะหมดแล้วเนี่ย
ถ้างั้นประหยัดก็เป็นบล็อกหินไปก่อนเนาะ
โอเคโอเคทรัพยากรเริ่มจะไม่พอเนี่ยแล้วฝนตกหนักขนาดนี้เราจะไปหาของที่ไหนได้อะ
เอาแบบว่าเป็นบ้านกันฝนกรดนะ
โอ้ยตอนนี้รักต้นไม้มากเลยเขาบอกอยู่ในบ้านยังไม่ปลอดภัยเท่าเลย
ต้นไม้นี่ปลอดภัยสุดแล้วโอเคเดี๋ยวทำสลับดีกว่าเนาะเราต้องทำกันสาดด้วยนะคะจะได้กันฝนได้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวนะขอทำหลังคาก่อนนะพี่เคนเตรียมมาปักทอสนะ
โอเคโอเคบนหลังคาเนาะยังไง creeper เกิดข้างบนนะบึ้มหลังคาบ้านแล้วนะ
อืม เพราะว่าตอนนี้มันมืดมากแล้วอ่ะมาก่อนมาก่อนเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นไงมั่ง work ยังข้างในอ่ะ
work แล้ว work มอมาก
ไหนดูดิอ่าโอเคโอเคนี่ปักท็อตแป๊บ
ปักทอสเลย โอเคปะ
โอ้อากาศดีดี
นี่ไงไม่โดนฝนกดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมอย่าเพิ่งออกไป
เฮ้ยขอแมวกระจก
เดี๋ยวก็ตัวพรุนหรอก
มาแล้วโอ้เริ่มหิวแล้วอ่ะโอเคตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างเนาะ
โอ้วิวจ้วยจ๋วย
แหมรีบวางเตียงเลยนะ
<laughs> เผื่อตายเผื่อพลาดนะจะได้อยู่ตรงนี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนนะเขาจะใส่หน้าต่างก่อน
อย่างน้อยถ้าตายนะของมันก็ drop ตรงนี้ได้กลับมาเก็บได้นะ
นี่ไงดูวิวฝนกรดได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหวิวสวยสวย
<laughs> วิวสวยมากเลยดูดิ
ออกไปนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวทำประตูก่อนนะคะโอเคเอาไม้สบู่ไปทำประตูก่อนเนาะไปประตูมาแล้วพี่เคน
เย้ชโย
แล้วก็ยังไม่เสร็จนะเราต้องการกันสาดเพิ่ม
อ่าจะเอาสวยไปไหนเนี่ย
เออฝากพี่เคนปลูกต้นเบอร์รี่ไว้หน้าบ้านเลยดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวมันได้โตเนาะแล้วมันจะออกอะไรมาให้เรากินเนี่ยมีน้ำเป็นฝนกรดเนี่ย
เฮ้ยมันก็โตตามธรรมชาตินั่นแหละ
มันก็จะออกมาเป็นเบอร์รี่กรดกินแล้วท้องละลายเลย
เฮ้ยไม่จริงอะไม่เกี่ยวอะ
เกี่ยวไหม <laughs>
มันเป็น damage แค่แบบว่า player คนนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำกันสาดเนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ่าโอเคอย่างไรเราก็ไปยืนชมวิวหน้าบ้านได้เนาะ
<laughs> เอาจริงดิโอเคได้เลยเดี๋ยวเขาทำกันสาดให้รอบบ้านเลย
อ่าหัวสบายขึ้นเยอะเลย
อือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอิ่มไว้ก่อนท้องต้องอิ่มไว้ก่อน
<laughs> ระวังนะอ้อมนี่นอกจากเราจะโดนฝนกรดตายนะถ้าวิ่งออกมาเลยประตูหน้าบ้านนะเลยไปโดนเบอร์รี่เราก็จะตายด้วย
เราก็จะหิวตายด้วย
ฮ่าฮ่าสุดยอดอะไรจะ work ขนาดนี้
โอเคท่าดาเสร็จแล้วค่ะบ้านของเราเสร็จแล้ว
เย้บ้านชั่วคราวเนาะอุ้ยจะได้เอาชีวิตรอดกันเนาะ
ใช่ บ้านกันฝนกดไง
เดี๋ยวทำกล่องแป๊บ
นี่ไงดูดิโอ้ตกได้เขียวอือมากเลย
<laughs>
โอเคตอนนี้ต้องกินให้อิ่มไว้ก่อนนะ
เฮ้ยอ้อมข้างนอกมีตัวอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยน้องวัวเขาไม่ละลายเหรอ
น้องวัวไง ไม่เป็นดิมันเป็นม็อบมันไม่เป็นอะไรละ
โอ้ น่าสงสารน้องวัวไปพาน้องวัวมาอยู่ด้วยกันแม่
มีเราอยู่แค่สองคนนี่แหละที่เป็นอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บของไว้ในกล่องให้หมดก่อนเนาะโหดิมีแต่ขยะ
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีชีวิตรอดก็โอเคแล้ว
ไปดูวิวฝนกดกันปะ
ฮะจะดีเหรอแค่นี้ยังตัวพรุนไม่พอเนี่ยว้า
นี่ไงกันฝนกดได้ด้วยแล้วก็ปลูกเบอร์รี่นะคะไว้กินหน้าบ้านกันเนาะ
อ้อมดูดิขนาดสว่างขนาดนี้แล้วฝนยังไม่หยุดตกเลยแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เคนตอนนี้เรามีบ้านแล้วเราปลอดภัยแล้ว แล้วที่สำคัญนะมีเบอร์รี่ไว้กินหน้าบ้านด้วย
โอ้ยแซ่บเวอร์อย่าบอกใคร
เดี๋ยวเราให้มันเต็มที่กันนะ
แล้วจะอร่อยอร่อยแล้วก็เจ็บจี๊ดจี๊ดนะ
อยากออกไปนอนนอกบ้านปะ
ไม่ <laughs> เป็นไรครับขอโทษครับ
ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราขอเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดจากพายุหิมะแล้วก็ฝนกรด วี เอส ไปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเอาชีวิตรอดใส่ mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย